หูก่อน
ร่ำรวยผู้ใดเบิ่งซ่องนี้ขอให้ร่ำให้รวยคิดสิ่ง
ช่องหยังก่อช่องหยังก่อช่องใหม่บ่
มอสทะเลมวยไทย
ไหนได้สิ่งนั้น
ช่องใหม่นะ
ดังปรารถนา
ใช่
โมสนา Channel ว่าได้ใส่แล้วบ่
ทดสอบทดสอบว่าใคร จะติดตามของแท้นะ
เบิ่งกันนะอ่ะ
วันนี้
ตรงนี้ร้อนไหมที่รัก
ที่นั่งกันอยู่นี่เมมวยดังนะ
ครับ
เป็นมวยเริ่มจะดังแต่เลิกก่อน
ปานกลางปานกลาง
<laughs> อย่างเนี้ยปานเพชรนี่ก็
สวัสดีค่ะ
มึง
สวัสดีครับ
ต่อยมวย
พี่จำรูนแฟนคลับตัวยงเลยตอนนี้
ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่ตอนมึงต่อยมวย
โอ้
กี่หมื่น
ประมาณ80,000 ถึง 90,000ครับ
เยอะกันมั้ง
80,000 ต่อยกับใคร
ไวไฟประพัดมอเตอร์
อ๋อต่อยใกล้ไวไฟ
อ๋อ อ่าอ๋อได้อยู่
วันพิชิตแกนนรสิงห์
อ๋อต่อยวันพิชิตด้วยโอ้ยสมัยก่อน 7-8 หมื่นเยอะอยู่นะ
อืม ชื่อดีอยู่ ปานชื่อดีอยู่
ลั่นกรุงเกียรติเกรียงไกร พี่ต้อง
ต้องใจต้องใจต้องใจเจริญเมือง
ต้องตาต้องใจ
อืม
แล้วนี่มาลัยเพชรศิษย์พระพรหม
สวัสดีครับ
ค่าตัวสูงสุดตอนนั้นที่ต่อย
ไม่เยอะไม่เยอะ ผมก็ประมาณ
ช่องเจ็ด
40,000กว่าบาทเนี่ยแหละ
ก็เยอะอยู่นะเมื่อสัก้สมัย20
โอ
ปีที่แล้ว
ครับ ไม่เยอะแต่ว่าพอดีเป็นไซส์ใหญ่หน่อย
อืม
ผมเป็นคน
เป็นมวยใหญ่ก็เลยไม่ค่อยได้ต่อยเมืองไทย
เป็นมวยใหญ่ก็ ไม่ แล้วก็ได้ลูกพี่ได้พาไปออกต่างประเทศหน่อยก็โชคไปทางนั้นหน่อย
อืม
สายนั้นสายนั้นคือผมสายไปเปิดเอาประเทศเข้ามาหน่อย
ก็ อย่างมาลัยเพชรเนี่ย
<laughs> สายหาลูกค้า
มันส่วนมากมันต่อยต่างประเทศเยอะ
ครับครับ
มันเป็นแชมป์โอ้โหมันแชมป์เยอะเลยนะ
เยอะเยอะเยอะไอ้ WBC สี่เส้นแล้วก็
WBC สี่เส้น
ครับสี่เส้นแล้วก็
มีน้ำหนักไหนมั่ง
โอ้โหมีแต่147ขึ้นเอ้ย145ขึ้นไปถึง 165
45 อ๋อ
แต่ผมก็ต่อยในกรงนะครับต่อยในกรงด้วยต่อยมวยเขาเรียก
UFC อะนะ
mixed martial art เป็นคล้ายๆ UFC อ่ะแต่ mixed martial art ผมต่อย
อ๋อ
Elite XC แล้วก็King in the Cage เขาเรียกอ่ะ ต่อยในกรงที่อเมริกา
โอ้
มันก็
ก็ไม่รู้หรอกถ้าคนไทยเขาไม่เลยแต่เรื่องล็อกคอล็อกอะไรคนไทยยังไม่ถึงช่วงนั้นแต่ผมเนี่ยแต่มันดีนะถ้าเอามาสอนเด็กบ้านเราป้องกันตัวการล็อกกันกระดูกอะไรเนี่ยมันดีนะมันช่วยตัวเองได้แต่
ยังไม่ถึงไม่ถึง อืม เนี่ยปานมึงไปเมืองนอก ไปต่อยไหม
ต้องไปต่อยให้เขาดูครั้งหนึ่งครับตอนอายุ41
เนี่ย
อ๋อไปต่อยที่
เพราะว่า
ต่อยนะแกยังต่อยนะ
อังกฤษ
ต่อยครับ
เออแกไม่ธรรมดา
อืม
ต่อยที่อังกฤษ
เนี่ยสุดยอด
ต่อยที่อังกฤษอายุ41เพราะว่าไปแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ่าอ่า นักมวยไอ้แบบว่าไอ้คนที่เข้ามาไอ้ให้ฝึกสอนเนี่ย
ฝากแชร์ด้วยนะคะ
อืม
เขายังไม่รู้ว่า
มันต้องเห็น
ช่องใหม่
มันต้องเห็นเราเห็นฝีมือก่อน
เขาต้องเห็น ฝีมือเห็นอะไรแต่พอ
อ๋อไปต่อยแค่ครั้งเดียวอ่ะ
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวไอ้ตอนอายุ40
อ๋อ
41แล้วไอ้ผลงานออกมาได้ดีแล้วก็ได้ กระจายหลายๆอย่าง
อืมอืม
พี่เขานิสัยดีด้วยชอบช่วยกันชอบช่วย
ก็นี่มึงอยู่ค่ายเดียวกัน
ส่งเสริมกัน
สติประภาทั้งคู่
ยอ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 พี่เลยนะยอพี่เลยนะ
ไอ้นี่ ไอ้นี่ มาลัยเพชรศิษย์พระพรหม
ครับ
ไอ้นี่ปานเพชร
ปานเพชร
อ่านเพชรสิทธิ์ครับ
ศิษย์พระพรหม
โอ้ฝั่งนี้ใคร
ครับ
เป็นศิษย์พระพรหมทั้งคู่
เดียวกัน
โอ้ปรากฏว่าผมต้องดันพี่นะเมื่อกี้อะไม่ใช่ผมไม่ได้ดันนะพูดจริง
ไม่แล้วตอนนี้คือ
ที่รักที่รักเดี๋ยวมวยค่ายสิทธิพระพรหมนัดกันนัดเจอกันที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิม
สุดยอดละ
Yes
มันไม่เกี่ยวกับค่าย
ใช่ไหม
ไม่ได้นัดเจอกันแน่
ไม่เกี่ยวค่าย
พี่อยู่นี่ไงพี่ชายอยู่นี่ไง
มันไม่เกี่ยวกับค่ายมัน
ๆ นี่ไม่ใช่เรื่องโชคนะเป็นแบบวาสนาจริงเพราะว่าพี่เขาอยู่ต่างชาติ2 ปีที่แล้วก็มาเจอกันทั้งๆ
ไอ้
ใช่
ที่ไม่ได้นัดกันนะ
นี่
สองไอ4 ปีดิ4 ปีแล้วมาเจอ
ใช่ใช่4 ปีก็มาเจอกัน
ไอ้นี่อยู่อังกฤษ
อยู่อังกฤษ
ใช่
ไอ้นี่อยู่อเมริกา
อเมริกา ไอ้4 ปีมาเจอ
แต่เวลานักมวยไทยเวลาอยู่ต่างประเทศเวลามาเมืองไทยส่วนมากจะต้องมาตรงนี้ก่อน
ใช่ใช่
เข้ามาค่ายพี่
แต่ว่า
เออเพราะพี่ถือว่า พี่เป็นพี่ของน้องทุกคน
อย่าพี่ใหญ่พี่ใหญ่ในวงการมวยอ่ะ
ไม่พี่ใหญ่ถ้าพี่ใหญ่น่าไอ้ต้อยดีเซลน้อย
พี่ใหญ่ ไปแล้ว
เออ
ไปไหนแล้วสูงเขา
กูยอมมัน
เป็นไข้วันนี้เป็นไข้ไม่สบายค่ะลุงต้อย
อ๋อไม่สบาย
เออ เมื่อวานมาสอนไพรเวทแล้วก็ป่วยทั้งวัน
วันนี้นัดเจอกันกับพี่ชายพี่ปานเพชรพอดีแกก็จะเดินทางพรุ่งนี้แล้วไป
แล้ว
เดินทางพรุ่งนี้ไปอังกฤษ
อังกฤษ
อ๋อพี่ปานเพชร
ตอน ครับ
กลับพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
กลับพรุ่งนี้เที่ยงคืน15ครับ
โอ้
เสียงหายหมดเลย
พี่รอบนี้พี่ปานเพชรมากี่
มึงมา
เลยงานเลย
วันคะ
มา2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เนาะแล้วพี่เต้ยล่ะคะ
ผมมา14 วัน
2 อาทิตย์เหมือนกัน
เอา 2 อาทิตย์เหมือนกัน
2 อาทิตย์
เหมือนกัน
2 อาทิตย์
แต่พี่กลับวันที่6
ผมกลับวันที่6แต่อยาก ก็ต้องไปทำหน้าที่คือหน้าที่หมดแล้วแต่ปีหน้าเจอกันอีกแต่ว่าก็โชคดีได้มาทุกปีใช่ไหมแต่ผมโชคดีนะ
ใช่ ฮะ ฮะ อ๋อ
ผมมาโชคดีนะเพราะว่าต้อนรับปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เอ้ย
ใช่ไหม
ใช่
เออปีเก่าก็ต้อนรับไงแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วย
ขวบเลย ขวบปี 2023
นี่
เออนี่สี่สามเที่ยวสี่เที่ยวนะผมทำแบบเนี้ย
มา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  มาคืนเดียวกัน ที่ไม่ได้นัดกันมาคืนเดียวกันที่ไม่
ใช่ ใช่ไม่ได้นั้น
ได้นัดกัน แล้วไปเจอที่ค่ายเก่าสสิพายิมไปไหว้
ใช่ เราไม่ลืมเราไม่ลืม
ไปไหว้ทุกสิ่งอย่าง
เราไม่ลืมค่ายเก่า
ไม่ลืม
ก็นั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตถามเรื่องครอบครัวหน่อยได้ไหมคะ
เออจัด
อืม
อ่าครอบครัว
ไป
ของพี่มากช่วยถามพี่ปานให้หน่อย
โอเค
มึง ตอนนี้แต่งงานกับคนอังกฤษ
คนอังกฤษครับ
เออชื่ออะไรว่ากูเห็นลงบอยอยู่แต่
คริส
คริส
อืม
แต่ไม่มีลูก
คริสตินครับคริสตินไม่มีลูกครับ
จูบจูบ
มึงอยู่กับเขากี่ปีแล้วเนี่ย
17 ปีนี้ครับ
17 นะเข้า
ไม่มีลูก
17ปีนี้อืม
17ปีแล้ว
อืม
ปรากฏว่าเร็วนะ 17 ปี
แล้วมึงไม่คิดอยากจะมีเหรอ
หมดแล้ว
หรือว่าอยากมีแต่มันไม่มี
ผมไม่ขอพูดได้ไหมครับ
อ่า
เออข้อนี้
<laughs> เออ
ดึงไว้ก่อนบางทีพลุดออกมา
ก็คือเขาไปอยู่อังกฤษมา
อย่า
17 ปี
17
ครับ
17ปี
ปีป่ะ
17 ปีฮะเข้า17ปีนี้ฮะ
โอ้ โอ้โห
แต่พี่ปานเพชร
อ่าทีนี้
แต่พี่ปานเพชรกลับไทยปกติทุกปีไหมคะ
สุดยอด สุดยอด
เมื่อก่อนโควิดจะกลับปีหนึ่งหนึ่งครั้งสองครั้งแต่พอโควิดช่วงโควิดมาไม่ได้กลับมา4 ปีครับไอ้4 ปีไอ้ปีนี้เพิ่งมา4 ปี
โอ้เพิ่งมาก็มาเจอเลย
เจอ
ทีนี้
ใช่
ไม่นี่ มึงไปอยู่อเมริกากี่ปี
ผมอยู่ได้23 ปีแล้วผม
23 ปี
ก็คือมีครอบครัวมีอะไรอยู่ที่นั่น
มีตอนแรกไม่มีแต่ก็ไปอยู่เรื่อยๆก็มีจนได้แล้วก็มีลูกมีทุกอย่าง
แต่งงานแล้ว
แต่งแล้วมีลูกมีทุกอย่างคืออิ่มตัวแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ใคร
มีลูกกี่คน
สามคนครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามคน
อ๋อตอนนี้มีสามคน
ครับ
เฮ้ย
ก็สามคนไง
ตอนพี่ไปมึง
พี่จำไม่ได้สามคนดิพี่ก็ไปเห็นสามคน
มีผู้หญิงคนโต
ใช่แล้วผู้ชายตัวเล็ก
ผู้ชายคนกลางอ๋อไอ้ตัวเล็กอืม
ก็เนี่ยสามคน แต่
ตกใจเบิด
เอาซะลูกพี่ผมจะงัดอะไร สบายแล้วผมอยู่โอเคแล้วภูมิใจมากที่ไปอยู่แล้ว ได้ภรรยาที่ดีด้วยไงใช่ไหมพี่นะ
ทำยิมทำยิม
เปิดยิมเองแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาไปเปิดก็หลายคนแล้วเปิดค่ายก็ประมาณลูกศิษย์ก็ประมาณ10 กว่าคนเปิดค่ายหมดแล้ว
ไอเราเห็นอยู่ไอ้นี่มันก็
ก็ดีก็ดีผมภูมิใจทุกคนนะก็มีกัน คือมีแค่นี้อยากให้ที่ศิลปะคือการกีฬาเราดังนะเขานับถือมากเลยนะคนต่างชาติก็นับถือสำหรับผมนะ เขาเป็นไอดอลเลยนะมวยไทย
หาวแล้วลุงหมานหาวแล้ว นั่นไปโต๊ะ
ป้าโอเคเขาโต๊ะ
ไปโต๊ะก็ได้ค่ะ
โอเคครับสวัสดี
โอเคขอบคุณ
ป้า
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ป้าสวัสดีค่ะ
นี่ครับสามเจ้าของค่ายครับ
ง่าย ง่าย
อยากโชว์พระด้วยแหละ
อ้าวคาสิ
ครู
สนใจ
โช
มาศ
เนี่ย
เจ้าของค่ายที่เมืองไทย
หลวงปู่หลวงปู่
ครูปานเจ้าของค่ายที่อังกฤษ
อยากโชว์พระ
ครูเต้ยเจ้าของค่ายที่ยิมที่อเมริกา
นี่ นี่ล่าสุดอ่ะ พี่มาดล่าสุดได้มาล่าสุดอ่ะหรือว่าของเก่าแล้วพี่เอามาใส่
เอาเต้ยอยู่อเมริกาอยู่ไสอยู่เฟรสโนบ่
อันนี้ไม่
แมนตะกี้อยู่เฟรสโนเป็นเมืองของแคลิฟอร์เนีย
บ่ตอนนี้นะ ตอนนี้
ลอสแอนเจลิสฮอลลีวูดฮอลลีวูด
ล
ตอนนี้นะ
อสแอน
ใช่ใช่เป็นจังหวัดเดียวกัน
ตอนนี้อยู่
ใช่ มันเฟรสโนคนมันเป็นเหมือนคล้ายๆถ้าเป็นประเทศเรามันก็เป็น
อำเภอ
มันเป็นอำเภอ
อ๋อ โอเค
ใช่ไหม
ครับ
ลูกศิษย์ก็เยอะเนาะ
ครับซ้ำนี่ก่อนครับ
ก็ ถามว่าเยอะไหมก็เยอะก็ตอนนี้ก็
ซ้ำนี่กันครับยิ้มงามๆซ้ำนี่ก่อนครับ
สอง สอง